มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์จริงๆนะว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วถ้ามันเข้าทางตันมาถึงสุดซอยและไม่มีทางออกครั้งหนึ่งก็ดูจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างครับเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่รอดฟังดูแล้วก็มันเรื่องอะไรครับคุณบัญชาครับมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยเลยครับดูแล้วฟังแล้วมันน่ากลัวเป็นจะเป็นจะตายหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าคนมาถึงสุดซอยแล้วไม่มีทางสู้และต้องสู้หรือเปล่ามันคล้ายๆอย่างนั้นนะครับยิ่งในสมัยนี้แล้วเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยนะครับเหลือเชื่อไหมฮะ คนในประเทศอังกฤษเกินครึ่งหนึ่ง ตัดสินใจที่จะเล่นการพนันหรือลงทุนในเงินคริปโตเคอเรนซีเป็นความหวังที่พึ่งสุดท้ายกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ผมอ่านไปไม่ได้ผิดนะฮะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจาก GamCare GamCare นี่นะครับไม่ได้หมายความว่าโทษนะ GamCare ขอไปที่อ่านผิดนะฮะ GamCare GamCare นี่เป็นชื่อขององค์กรการกุศล ซึ่งองค์กรการกุศลที่มีชื่อว่า GamCare เนี่ยนะฮะ ช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากปัญหาการพนันทั่วอังกฤษ โอ้มีองค์กรอย่างนี้ด้วยนะฮะ <laughs> ครับเออแปลกดีนะฮะในอังกฤษเนี่ยองค์กรที่มีชื่อว่า GamCare เนี่ยนะครับ Gam นี่ผมเข้าใจว่าน่าจะมาจาก gamble หรือ gambling ที่แปลว่าการพนันบวกกับคำว่า care ก็เลยกลายเป็นองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากปัญหาการพนันทั่วอังกฤษนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ ทำผลสำรวจออกมา แล้วไปพบว่าประชาชนชาวอังกฤษที่เรียกว่าเป็นเมืองผู้ดีหรือประเทศผู้ดีนี่นะครับกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าครองชีพและภาวะเศรษฐกิจที่กดดันหนักที่สุดในรอบหลายทศวรรษรอบหลายสิบปี สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันถึงห้าครั้งของธนาคารกลางอังกฤษและยิ่งเงินเฟ้อล่าสุดของอังกฤษตกอกตกใจฮะเพราะมันเกินแปดไปถึง เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าสูงสุดในรอบไม่ต่ำกว่าหลายทศวรรษเหมือนกันและยังมีแนวโน้มว่าจะขึ้นสองหลักและถามว่าขึ้นสองหลักนี่ดูจะเป็นอัตราเงินเฟ้อของประเทศแรกในกลุ่ม จี เจ็ด หรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะครับที่มีอัตราดอกเบี้ยเกินขึ้นถึงสองหลักเพราะฉะนั้นพวกนี้ท่านผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะว่าข้าวยากหมากแพงค่าใช้จ่ายค่าครองชีพที่สุดจะสูงแล้วก็ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันทำให้คนชาวอังกฤษตอนนี้มีแรงกดดันและความเครียดสูงอย่างมากๆในเรื่องของรายได้และการใช้ชีวิตที่อยู่ในอังกฤษปัจจุบันนี้นะครับและยิ่งมาเจอกับภาวะของการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่แรงและเร็วขนาดนี้ ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าใครที่กู้ซื้อบ้านอยู่ นะค่างวดมันจะเป็นยังไงมันจะขึ้นกันยังไงต่อให้ปรับโครงสร้างกันก็เถอะนะครับเพราะฉะนั้นผลสำรวจตรงนี้บีบรัดขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ในขณะนี้ครับองค์กรที่ที่มีชื่อว่า GamCare เนี่ยพบว่าคนอังกฤษหันไปเล่นการพนัน ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นการพนันแบบออฟไลน์หรือออนไลน์แต่บอกว่าไปเล่นการพนันละ และขาที่สองนี่คือตัดสินใจเข้าวงการคริปโตเคอเรนซีฮะหรือว่าเงินดิจิทัล ซึ่งทำไมเป็นสองช่องทางที่ตอนนี้คนชาวอังกฤษซึ่งเขาหมายไม่ได้หมายถึงทุกคนนะฮะแต่มันกลายเป็นแนวโน้มเกิดขึ้นมาแล้วว่าเข้าไปเล่นทั้งการพนันและก็ลงทุนเสี่ยงในสินทรัพย์ที่ตอนนี้มีความเสี่ยงที่สูงที่สุดในโลกก็คือคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นสกุลอะไรก็แล้วแต่เพื่ออะไรทราบไหมฮะให้มีรายได้มาประทังชีวิตโอ้โห ครับให้มีรายได้ประทังชีวิตเลยนะฮะ GamCare บอกอย่างนี้ครับว่าจุดหนึ่งที่เขาประเมินและเขาเห็นว่ามันมีสัญญาณนี้เกิดขึ้นคือเขาได้รับโทรศัพท์ เขาได้รับโทรศัพท์จากคนชาวอังกฤษเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนนี้ คนชาวอังกฤษที่ได้เงินสวัสดิการช่วยเหลือจากรัฐ ปรากฏเอาเงินส่วนนี้ไปเล่นการพนันนะ และการไปเล่นการพนันเพราะว่าหวังเลยฮะ ว่าจะได้ ความเสี่ยงและเปลี่ยนเป็นผลตอบแทนที่สูงขึ้นเนี่ยเอามาจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นหุงหาอาหารซื้อข้าวยาปลาปิ้งหรือแม้แต่ใช้สำหรับเป็นค่าเดินทางเพราะราคาน้ำมันตอนนี้ในอังกฤษนั้นก็แพงแสนแพงเหมือนกันนะครับแต่ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ที่โทรเข้ามาเนี่ยบอกว่าเสียพนันกันทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าบางคนเนี่ยนะฮะ ซึ่งเคยขอความช่วยเหลือจากองค์กรที่มีชื่อว่า GamCare ไปแล้วเนี่ยจนสามารถหลุดพ้นจากวงวงจรการพนันไปแล้วเนี่ยแต่ต้องกลับไปเล่นอีกเพราะตอนนี้มีปัจจัยกดดันทางด้านภาระค่าใช้จ่ายและการเงินครับ โอ้โห น่ากลัวจริงนะฮะ YouGov เองนะอีอีกสถาอีกสถาบันหนึ่งนะ YouGov เนี่ยนะครับเป็นบริษัทวิจัยตลาดและก็วิเคราะห์ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตซึ่งก็มีสำนักงานอยู่ในอังกฤษเนี่ยแหละครับ YouGov บอกว่าก็ได้รับมอบหมายจากองค์กร การกุศลที่มีชื่อว่า GamCare เนี่ยนะครับไปสำรวจความเห็นประชาชนประมาณ สี่พัน คน และการสำรวจจาก สี่พัน คนในอังกฤษเนี่ยพบว่าตอนนี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเขาห่วงมากๆเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินของเขาครับและกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเล่นการพนันใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมาและส่วนใหญ่เสียหมดเลย เยอะนะฮะเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากปัญหาส่วนใหญ่ที่เห็นตรงนี้แล้วเนี่ยครับปรากฏว่า ยังมีผลสำรวจด้วยว่าคนกลุ่มนี้นอกจากเล่นพนันแล้วแล้วบอกว่าไปเล่นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยผลการเล่นคริปโตเคอเรนซีนี่เป็นยังไงเขาบอกว่าสูญเงินไปกับการลงทุนในการเทรดเงินสกุลดิจิทัล GamCare บอกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีปัญหาติดการพนันลงทุนในเงินสกุลดิจิทัลครับ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนกลุ่มนี้บอกว่าต้องลงทุนอีกเพื่อถอนทุนคืนจากที่ขาดทุนไป โอ้โห วิธีคิดนี้นะครับ คือยิ่งเสียยิ่งเล่นโดยหวังว่าเล่นและจะได้เงินมาต่อยอดและเอามาต่อยอดและเอามาตัดทุนที่เสียไปแต่มันมันดูเหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วดูผลสำรวจที่ออกมาสิครับเห็นไหมครับว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีปัญหาติดการพนันไปลงทุนในเงินสกุลดิจิทัลด้วยเพราะขณะนี้กลายเป็นว่าเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ในอังกฤษครับ เป็นปรากฏการณ์ที่รับผลกระทบและแรงกดดันจากสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แล้วก็ดูจะกลายเป็นข้ามคำว่าปัญหาและอาจจะกลายเป็นวิกฤตระยะยาวด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นการกินเงินของตัวเองในระยะยาวซึ่งกลายเป็นหนี้เป็นสินในการเข้าไปเล่นการพนันแล้วก็ไปสุ่มเสี่ยงกับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีที่เกิดขึ้น นะฮะและถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ไปแล้วเราก็ GamCare ก็ควรจะต้องมีผลสำรวจตรงนี้ออกมาอีกมากมายเลยนะครับว่า เขาควรจะทำลึกต่อไปนะฮะว่านอกเหนือจากสองช่องทางที่ถือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายของคนอังกฤษที่กำลังประสบปัญหาจากภาวะข้าวยากหมากแพงเงินเฟ้อเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยยังไปหวังพึ่งช่องทางไหนกันอีกแต่โดยส่วนใหญ่คนก็จะเหลือเท่านี้จริงๆนะครับถ้าหากว่าคิดอะไรไม่ออกยกเว้น ไปประกอบมิจฉาชีพหรือทำความผิด อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ยังไม่ถึงขั้นทำความผิด หรือว่าเป็นมิจฉาชีพเพียงแต่ว่าอาศัยความเสี่ยง เสี่ยงกับดวงเสี่ยงกับความโชคดีของตัวเองโดยการเข้าไปเสี่ยงในวงการพนัน แล้วก็เสี่ยงกับการลงทุนในเงินคริปโตเคอเรนซีที่เกิดขึ้นนะครับ